สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS Taichi The Incredible Fusion of Notebook and Tablet และ Oppo
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ OverclockZoneTV นะครับ ไม่ใช่ OverclockZoneTV นะครับ วันนี้มาอยู่กับผมครับ ตัวเป็นๆนะครับ ยังไม่ตายนะครับสำหรับนัท MyStery นะครับ วันนี้ผมก็มาพร้อมกับ Notebook นะครับที่ เงียบหายไปสักพักใหญ่ๆนะครับ จะมีเป็น Ultrabook หรือ Ultra Thin มาวันนี้เรามี Notebook มานะครับ ก็ยังมีมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นในรุ่น Satellite P840T ก็ถือว่าเป็นรุ่นท็อปๆของทาง Toshiba เหมือนกันนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามาดูดีไซน์แล้วก็สเปคกันเลยดีกว่า หลายคนน่าจะรอดูสิ่งนี้มากกว่า มา ดูเลยดูเลย ดูสิ เริ่มที่ดีไซน์ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ตัว body เนี่ยจะเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับ มีการเล่นลวดลายนะครับ เป็นลายขรุขระ มีแบบ texture นะครับ พื้นผิวจะไม่เรียบนะครับ สีสันของเจ้าตัวนี้นะครับ ดูจากสีลวดลายแล้วจะดูเป็นแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับ ในอนาคตก็คาดว่าน่าจะเป็นกำนันนะครับ ก็ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นี้แถวบ้านผมก็เรียกว่าคนแก่นั่นเอง ไม่ใช่นะครับ ลายก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับ ดูภูมิฐาน ดูขึงขัง ดูมีอายุนิดนึงนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นโลโก้ Toshiba นะครับ ติดอยู่ตรงกลาง ก่อนที่เราจะมาดู interface นะครับ เรามาดูดีไซน์รอบๆตัวเครื่องกันสักหน่อยนะครับ ตัวเครื่องก็เป็นไปตามสไตล์ของทาง Toshiba เขานะครับ body รอบตัวเครื่องก็จะเป็น พลาสติกเนื้อชั้นดีนะครับ แล้วก็สีสันก็จะเป็นสีบรอนซ์ทั้งตัวเครื่องเลยนะครับ มีลายเป็น texture เป็น พื้นผิวไม่เรียบนะครับ ทั้งตัวเครื่องเลยเหมือนกันทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของ interface หรือพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ จะมีอะไรมาให้กันบ้างเรามาดูกันเลยนะครับ จากด้านขวาของตัว Notebook นะครับ อันแรกเลย เริ่มจากนี่เลยครับ อันนี้เป็นพอร์ตสำหรับเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ เป็น AC in นั่นเองนะครับ หรือ DC in นั่นเอง เอาสักอย่างนะครับ ก็พอร์ตสำหรับชาร์จไฟนั่นเอง ถัดมานะครับ จะเป็นช่องระบายอากาศนะครับ เป็นพัดลมนะครับ ระบายความร้อนจากในตัวเครื่องออกทางช่องนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยถัดมาก็จะเป็น D-sub 15 pin นะครับสำหรับต่อจอหรือสาย VGA ออกไปข้างนอกต่อไปนะครับ HDMI นะครับเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสีฟ้าๆนี้ USB 3.0 นะครับ แล้วก็พอร์ต Audio นะครับ ก็จะมีทั้งไมโครโฟน แล้วก็หูฟังนะครับ 3.5 มิลลิเมตร2พอร์ตนะครับ สีของขอบของตัวเครื่องนะครับจะแตกต่างจากด้านบนนิดหนึ่งนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์ออกอมอะไรสักอย่างเหมือนอมตังลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ใช่นะครับอมทองทองนิดนึงนะครับด้านล่างก็จะเป็นอมเทาๆนะครับก็2อมเลยนะครับก็จะดูเป็นคนละเฉดสีกันดูมันมี texture มีอะไรอะไรขึ้นมานิดนึงนะครับ ด้านหน้าครับ ด้านหน้าถ้าเราสังเกตนิดนึงเนี่ยจะเห็นว่า Notebook ตัวนี้เนี่ยจะมีความหนานะครับเพราะว่ายุคนี้หลายคนจะคุ้นชินกับความบางที่เป็น ultrabook หรือ ultra thin ต่างๆนะครับแต่ด้วยความหนาของเจ้าตัวนี้เนี่ยผมว่ามันต้องมีอะไรซ่อนอยู่อย่างแน่นอนนะครับ เจอแล้วเป็นพอร์ตสำหรับเสียบ SD card นะครับซ่อนอยู่ตรงนี้ ยังจะกล้าเล่นนะครับนิดหน่อยนิดๆหน่อยๆก็เอานะครับจริงๆมันก็เป็นเสน่ห์ของรายการเรานั่นแหละนะครับด้วยความที่มันไม่ฮาอย่างนี้แหละนะครับช่วยฮาหน่อย พอเหอะ ที่ไฟแวบๆอยู่ตรงนี้นะครับเป็น LED บอกสถานะการใช้งานนะครับก็จะมีมาให้ 3 จุดด้วยกันนะครับ มาอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งนี้นะครับก็จะมีนี่เลยครับ DVD มาให้นะครับมีOptical Drive มาให้นะครับก็มาอยู่ทางฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะครับสำหรับคนที่ชอบต่อเมาส์ใช้เมาส์หายห่วงครับเปิดไดรฟ์ DVD ออกมาไม่ชนกับมืออย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับออกไหม นะครับมันปิดเครื่องอยู่นะฮะ ถัดมาครับก็จะเป็นพอร์ต USB 3.0 2 พอร์ตนะครับเท่ากับว่าเครื่องนี้มีมาให้ 3 พอร์ตนะครับ RJ45 สำหรับสายแลนนะครับแล้วก็ Kensington Lock นะครับ มาดูด้านหลังกันสักหน่อยนะครับด้านหลังเนี่ยส่วนล่างนี่ก็จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะเป็นช่องที่เอาไว้เปิดสำหรับการอัปเกรดนะครับเป็น SSD หรือ Hard Disk หรือ RAM นะครับหรือส่วนอื่นๆต่อไปนะครับก็สามารถแกะได้ด้วยน็อต3ตัวตรงนี้นะครับ แกะไม่ยากนะครับถัดมาตรงกลางนี้หน่อยก็จะเป็นโลโก้ Windows 8 นะครับติดอยู่แล้วก็จะเป็น Serial Number ของเจ้าเครื่องนี้นะครับจากทาง Toshiba ทีนี้ครับเรามาดูด้านในกันบ้างในส่วนของหน้าจอแล้วก็คีย์บอร์ดนะครับหน้าจอเรามาว่ากันก่อนเลยนะครับเป็นหน้าจอขนาด 14 นิ้วนะครับมี resolution อยู่ที่ 1366 x 718 นะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับรองรับทัชสกรีนได้ 10 จุดนะครับนี่ เป็นไงหล่อไหมหล่อไหมนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Windows 8 นะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีกล้อง web camera ติดอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ไมโครโฟนอีก 2 จุดด้วยกันนะครับตรงนี้ ถัดลงมานะครับในส่วนของชุดแผงคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับเรามาเริ่มจากด้านบนนี้เลยนะครับก็จะเป็นปุ่ม power ครับอยู่ตรงนี้เห็นชัดกดง่ายนะครับมีไฟ LED ด้วยนะครับถัดมาด้านข้างนะครับจะเป็นลำโพงแบบสเตอริโอนะครับเสียงดีจากทาง Harman Kardon นะครับ ต้องยอมรับเลยว่าเสียงดีจริงๆ คีย์บอร์ดครับเป็นคีย์บอร์ดแบบ chiclet keyboard นะครับจะมีระยะห่างระหว่างปุ่มนะครับใช้งานง่ายมีคีย์บอร์ดภาษาไทยมาให้ใช้งานอย่างแน่นอนนะครับด้านล่างจะมีไฟ LED นะครับ backlight นะครับ ติดอยู่ใต้แผงคีย์บอร์ดนะครับ มีปุ่มปิดด้วยเปิดปิด นะครับ คนที่ชอบใช้งานในที่กลางคืนกลางคืนมืดๆ อันนี้แหละจะช่วยท่านได้เลยแหละครับ <laughs> Touchpad ครับ จะถัดลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับ กรอบก็จะเป็นขอบโครเมียมนะครับแววๆ เป็น touchpad แบบ multi-touch นะครับ สามารถใช้งานสอดคล้องกับ Windows 8 ได้อย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันฟีเจอร์มาครบเลยใน touchpad นะครับ ปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ จะเป็นพื้นผิวเดียวกันกับตัว touchpad นะครับ แต่จะมีเส้นนะครับมาขีดกั้นบอกไว้ว่าอันนี้เป็นคลิกซ้าย อันนี้เป็นคลิกขวานะครับ touchpad นี้เนี่ยจะมีปุ่มเปิดปิดการใช้งานด้วยนะครับ จะอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ เพียงแค่คุณกด double click ไปที่ บริเวณตัวไอคอนของเขานะครับ ก็จะทำการปิด touchpad ใช้งานไม่ได้แล้ว ป้องกันการมือไปโดนเวลาเราพิมพ์ใช้งานนะครับ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายครับ ตรงนี้ครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นของทาง Toshiba นะครับ ที่จะมีมาในรุ่นท็อปๆหลายๆรุ่นนะครับ ก็คือ Fingerprint นะครับ ตัวสแกนสายตาไม่ใช่นะครับ สแกนลายนิ้วมือนะครับ ล็อกความปลอดภัยของเครื่องคุณนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวตรงนี้ เราดูในส่วนของฟีเจอร์ตัวเครื่องกันหมดแล้วนะครับ ทีนี้เรามาว่ากันในเรื่องของสเปคกันบ้างนะครับ หลายคนอยากจะรู้แล้วว่าสเปคตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เปิดเลย เราเช็คจาก CPU Z หรือ CPU Z นะครับ สเปคของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น CPU จากทาง Intel ในตระกูล Ivy Bridge นะครับ จะมาในรุ่นอย่าง Intel Core i7 นะครับ 3517U นะครับ มีสัญญาณนาฬิกาอยู่ที่ 1.9 GHz นะครับ ในส่วนของแรมนั้นนะฮะ แรมก็เป็นแรม DDR3 นะครับ ขนาด4 GB นะครับ ในส่วนของกราฟิกการ์ดนะครับ เดี๋ยวเราเช็คจาก GPU Z หรือ GPU Z เลยนะครับ กราฟิกการ์ดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น GeForce GT 630M นะครับ มี 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็นชิป on CPU อีก 1 ตัวนะครับ ก็จะเป็น HD Graphics 4,000 นะครับ ในส่วนของฮาร์ดดิสก์นั้นนะครับ ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ขนาด 750 GB นะครับ ตัวนี้นะครับ จากทาง Toshiba เหมือนกัน ก็จากที่พูดสเปคมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถือว่าเป็น โอ้โห สเปคนี่ขนาด PC ย่อมๆเลยนะครับ PC เล็กๆ เครื่องนึงเลย ไม่เล็กแล้วฮะ CPU ขนาดนี้นะครับ ก็ สามารถทำงานนะครับ ทั้งหน้าจอทัชสกรีนได้ แล้วก็ใช้งานแบบทั่วไปแบบ Notebook ธรรมดาทั่วไปก็ได้นะครับ ถือว่าน่าสนใจเลย เดี๋ยวผมลองไอ้นี่ดีกว่า benchmark สักหนึ่งอย่างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันประสิทธิภาพจะเป็นยังไง ลองดูเลยกัน จะจะเลย มา ดูตรงนี้นะครับ frame rate ก็จะอยู่ประมาณ 20 กว่าๆนะครับ 24 นะครับ 25 26 27 28 นะครับ โดยประมาณ ครับความคมของภาพนะครับก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ การกระตุกก็ไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับนี่ดูความชัดนะครับ เนียนเลยทีเดียว นะครับดูพวกรายละเอียดเล็กๆไกลๆนะครับทำได้ดีเห็นหมด ก็ดูจากสีสันนะครับสดใสทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับนี่ ความ smooth ความไหลลื่นของภาพนะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับจาก frame rate ที่เห็นเนี่ยประมาณ 20 กว่าๆเกือบ 30 นะครับถ้าไปเปรียบเทียบกับการ์ดในเครื่อง PC นะครับการ์ดแยกออกมาเนี่ยก็อยู่ประมาณ 30-40 frame rate เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เกือบเกือบเท่าแล้วก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะ นะครับอันนี้เราก็ให้ดูคร่าวๆนะครับว่าภาพมัน smooth ขนาดไหนไหลลื่นขนาดไหน ในส่วนของผลคะแนนนะครับสามารถไปติดตามได้ในบทความนะครับ OCZ ปอมเขาทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่เพียงแค่benchmark อันนี้อันเดียวนะครับมีการ test อย่างอื่นๆด้วยนะครับอย่าลืมไปติดตามกันนะครับไป เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Toshiba Satellite P840T Notebook Touchscreen พร้อมกับ CPU อันร้อนแรงนะครับก็ i7 นั่นแหละ หลายคนก็น่าจะถูกใจกันไปนะครับหน้าจอทัชสกรีนได้ Windows 8 สุดแล้วล่ะชั่วโมงนี้ไม่มีใครสู้ตัวนี้ได้แล้วล่ะนะครับก็ หลายๆคน ได้ยินมาแว่วๆบอกว่าดู Review Notebook เนี่ยดูที่ไหนก็ดูได้แต่ทำไมต้องมาดูที่ Overclock Zone ก็ได้ยินมาคร่าวๆว่าพิธีกรหล่อนะฮะ อันนี้ได้ยินมาผมเอามาเล่าเฉยๆจริงๆจริงๆไม่มีอะไร แค่เล่าให้ฟัง นะครับก็วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Toshiba ประเทศไทยนะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้นำเสนอให้แฟนๆ Overclock Zone ได้ดูกันนะครับ บททดสอบสเปคจะแรงขนาดไหน OCZ ปอมเขาทำการทดสอบเรียบร้อยแล้วเร็วๆนี้เจอกันนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ